สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยกันเป็นประจำครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีรวมหวยเด็ดๆหวยดังๆมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังและรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร ใหม่ๆกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับชม รับฟังหวยเด็ดๆประจำงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนะครับก็จะทำเป็นพิเศษนะครับ รวบรวมมาให้ได้รับชมและรับฟังกันหลาย สำนักหลายเจ้าแม่กันเลยทีเดียวนะครับเริ่มกันด้วยนะครับเจ๊กุ้งพารวยนะครับ สำหรับเจ๊กุ้งพารวยกันนี้นะครับมีแนวทางเลข2ตัวและ3ตัวมาให้รับชมดังต่อไปนี้นะครับ เลข3ตัวนะครับ563 961 590นะครับ ส่วน2ตัวนะครับมี13 15และ16นะครับ ฟันขาดนะครับ723ชอบส่วนตัวนะครับ431 09 02และ92นะครับตามมาด้วยเจ้าแม่ ชื่อดังนะครับแฟนคลับแน่นนะครับ ใบฟ้าพารวยนะครับ เลข2ตัวและ3ตัวก็มีดังต่อไปนี้นะครับเลข3ตัวนะครับ752 592และ279นะครับ ส่วนเลข2ตัวก็คือ52 53 57 92 93และ97นะครับสำหรับ ใบฟ้าพารวยนะครับ มาต่อกันที่หมอเดามิจจูนะครับคนนี้ก็ไม่แผ่วงวดนี้ใบชัดๆเน้นๆฟาดยับเน้นเด็ดๆเลยนะครับ2ตัวและ3ตัวนะครับมีดังต่อไปนี้เลยนะครับ2ตัวตรงๆนะครับ ก็มี6 2 6 4 4 2 6 0และ69นะครับ เน้นนะครับ2ตัวตรงๆนะครับ62กับ64นะครับสำหรับหมอเดา ทิดจูนะครับ เจ้านี้นะครับมาแรงแซงทางโค้งกันเลยทีเดียวนะครับแม้แต่เจ๊นก บารมีมหาเฮง ยังยอมรับ และลั่นจะซื้อตามเลยนะครับสำหรับหวยเณรน้อยซื้อหวยยังโยมงวดนี้นะครับ เลข3ตัวก็มีนะครับ152กับ526นะครับ ส่วน2ตัวเน้นๆเลยนะครับ52 26และ61นะครับสำหรับหวยเณรน้อยซื้อหวยยังโยมนะครับ โดยเลข52และ61นะครับยังเป็นเลขชนกันกับเลขลับเฉพาะวงในเลยนะครับ ส่วนเลขลับวงในในงวดนี้นะครับก็ให้มานะครับ มีเลขที่ตรงกับหวยเณรน้อย กันเลยทีเดียวนะครับมี51 52 61และก็62นะครับ ส่วนสายโมสายหวยนะครับก็ต้องตามเลขปฏิทินคำชะโนดนะครับ งวดก่อนถูกกันละนาวเข้าจังๆนะครับ30งวดนี้ก็ไม่พลาดนะครับ ชาวเน็ตตีแตกนะครับเคาะแล้วนะครับเลข4กับเลข6มาแรงดังต่อไปนี้นะครับ เลข2ตัวนะครับ16 26 36 41 42และ43นะครับ มาต่อที่ปฏิทินหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ ชาวเน็ตนะครับฟาดขาดเลขเบิ้ลก็มานะครับ งวดประจำวันที่17 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับโดยมีเลขดังต่อไปนี้เลยนะครับเลข3ตัวนะครับชุด3ตัว992กับ332นะครับ ส่วนชุด2ตัวก็มี 92 29 99 62 66และก็26นะครับมาต่อด้วย3เจ๊ตัวเต็งๆนักใบหวย แห่งประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะครับ เริ่มจากแม่น้ำหนึ่งนะครับ ให้เน้นๆฟันเน้นๆนะครับงวดนี้ฟัน5นะครับ เลข2ตัวเน้น53นะครับ50 30ส่วน3ตัวนะครับเน้น530นะครับ มาตามต่อนะครับกับเจ๊นกบารมี มหาเห่งนะครับ ให้เน้นๆนะครับเลข3ตัวก็มี812 218 281 821 182 128 2ตัวก็มี81 12 21 82 28และ18นะครับสำหรับเจ๊นกบารมีมหาเห่งนะครับ มาปิดท้ายนะครับด้วยเจ้ฟองเบียร์นะครับ ได้ออกไลฟ์สดนะครับก็มีเลข ที่ชอบนะครับ25นะครับเน้นเลยนะครับ25แล้วก็3553และก็93นะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตเลขเด็ดๆหวยดังๆจากหลายสำนักนะครับที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนานะครับส่วนตัวของผมนะครับชอบนะครับ 25 กับ 53 นะครับ ครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ